อันนี้อะตอมตัวเดียวกันนะครับ แต่ใช้กล่องคนละกล่อง
เริ่มจาก
ตัวดำที่เพิ่งได้มา
นี่โซ บ็อก
sub box
ซับบ็อกก็ได้ หมุนหมุน
sub box mini ที่เพิ่งได้มา อะตอมคู่ตัว ออกน้อยมากนะครับ แทบไม่ออกเลย ดึงน้ำยาไม่ได้ยินเสียงน้ำยาไหม้เลย เปลี่ยนกล่องใช้ top box
เปลี่ยนอันนี้ top box นะครับ
top box ปรับอะตอมเท่ากัน วัตต์เท่ากัน
ตัวเก่าตัวคู่บุญ
คู่บุญวัตต์เท่ากัน
ปิดอยู่อีกเวรงามไส้
โอ้ เอาเปิด อันนี้มุกปะเนี่ย
เปล่าลืม
อ๋อโอเค นี่ควันท่วม
โอ้ย
ควันท่วมควันท่วมมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ลองอันนี้ลองกลับมาอีกที
กลับอีกครั้งนะครับดูเปลี่ยนกันสดๆ
ให้ดูสดๆเลย
เปลี่ยนกันชาวบ้านชาวบ้าน ใส่กัน มันเกิดอะไรขึ้น
มันที่กล่อง เป็นอะไร
นี่นะครับใส่ชาร์จแบตด้วยต้องแรงกว่าอันนี้เนี่ยปรับเป็น35ด้วย เพื่อให้เท่ากับตัวนี้
เท่ากันนะปรับเท่ากัน
อยู่ 35 กันนะ35เท่ากันเราเริ่ม ก็ไม่ออกอยู่ดี
ไม่ออกนะโอเค
ครับ
เพิ่งเปิดกล่องเลย
มีของเก่า
โอเคนะครับ
เปิดกล่อง
จบข่าว